อันนี้คือทำอะไร ฮะ
ตื่นเต้นนะ
ตื่นเต้นทำไม
<laughs> ก็ดีอะ เอาดูนะพี่ต้นดูนะ ดู
ฮะ
ปรับขาได้ อันนี้ปรับขึ้น อันนี้ปรับลง
ใช่
ถ้าเราจะลง
อือหือ
อันนี้ เรานอนได้เลยปะอันนี้ปรับนอนเมื่อกี้ผมลองแล้ว อันนี้ปรับนั่ง เมื่อกี้พี่เติ้ลมากดอันนี้ให้ผม
อือหือ
โอ้ โอ้นี่ไงนี่ไง แค่นี้กลับมาตรง แบบ
อือหือ
อืม เป็นไงล่ะ
สนุกไหม
ฮะ
สนุก
โอเคนะ อันนี้โอเคนะถ้ามันลงมันเหมือนแบบ อันนี้มันกดรอบเดียวมันแบบเข้าล็อกเลย
เออ
อันนี้ถ้าปรับค่อยๆปรับคืออันนี้
<laughs>
นี่อันนี้อะไรอ่ะ ไหนดูสิ ไหนขอดูข้างหน้า
ผมไม่ใช่มักแน่ แต่ผมมักน้อง เออ
แล้วหนูพกมาเหรอลูก
น่ารัก เอาใช้เอาใช้
หนูน่ารักเหรอ เมื่อกี้สองคนนี้เขาสวีทกันค่ะ
นี่
ฉันเห็นกับตา
มีแฮชแท็กด้วยนะ
เอออ่าสนใจเรื่องไหนก่อนดี
ดวงใจพี่ต๊อก
อืมโดนใจพี่หนูฟังแม่เขาสวีทกันตอนลุงไม่อยู่เมื่อกี้
ไม่จริงน้องเจดพี่ถามว่าน้องเจดอยู่ไหน
อืม
ไม่เอาผมไม่เคยทวีตอยู่แล้วผมไม่ชอบ
จัดการเขาก่อน
ชาญต้องดูแลน้องเจดดีๆนะครับ ไม่งั้นพาขึ้นฮอกลับนะ
พาใครขึ้นหอ
พาเจดไง
ผมไม่ไปผมจะอยู่กับชาญ
นี่
โอเค เดี๋ยวพี่
ผมเป็นแฟนกัน
ครับ พี่เห็นแล้ว พี่เห็นแล้ว
เจลูก
ช่วยด้วย
อันนี้เป็นมาแข่งขนาดเนี้ยลูก จะทำตัวไม่ถูก
ผมไม่ใช่มักเน่แต่ผมมักน้องครับ
อืม
ไงล่ะ
เม็ดเยอะมาก เดี๋ยวเขาไปจัดการนางที่ญี่ปุ่น ดีไหม
เพิร์ด ฉันถามหน่อย อันนี้เสื้อใคร แกไปของ แกไปของใครมาใส่
เสื้อผมใช่ไหมพี่เติ้ล
ได้ครับ
ตอนนั้นพี่เติ้ลยืมเสื้อผมใส่
เหรอ
ได้
อือ
เอาไปเลยอะไร เสื้อผมเถอะ
อืมแปลก
เสื้อผม
จะไปในตลาดไปปะ
ๆเห็นหลายตัวนะ
เสื้อผมเสื้อผมเสื้อผม
อืมโอเค
ไหนพี่เติ้ลชอบตัวไหนลูก
ชอบจะได้ชอบสีดำแต่ว่าขี้เกียจลอง
อ่ะแล้วน้องอ่ะน้องชอบสีอะไร
ชอบสี
ลองดูก่อนนะ
แต่น้องใส่สีอะไรก็น่ารัก
พี่เติ้ลมันมี เอ็กซ์ เอส อะก็พี่เติ้ลบอกว่าพี่เติ้ลชอบใส่ตัวเล็กใช่ไหม
เดี๋ยวพี่ไปลองก็ได้ปะ
เนี่ยเข้ามาลองดิ
เอาไปไปไหม
มาลองด้วยกันแล้ว
คนละตัว เฮ้ยเบ็ดจริง อ่าอ้าวแล้วพี่เฟิร์นไม่ได้ลองมาด้วย
ไม่เฟิร์สเอาแล้ว
ไม่ผม
แต่แค่จะลอง
ผมเอาสีขาวตัวนี้
ลองไซส์เฉยเดี๋ยวลองอันนี้เป็น S ดีกว่า
เล็กไปเหรอใหญ่ไป
หรอ
อืมสีนี้
ผมก็ว่าพี่เติ้ลใส่สีนี้เข้า
โอเคครับพี่อ๊อฟบัตรหนึ่งสองสาม
ว้าหนักมากอ้วน
เห็นไหมล่ะเฮ้ยก็หิ้วได้
ก็ผัดกันดูแลทำไม <laughs> ปล่อยนะ ปล่อยนะ ที่สาธารณะ
ไงเด็กแค่ขี้มูกพี่เติ้ล
น่าเกลียดมาก
อุ้ย
เออ ก็เกลียดก็เกลียด
แต่งดีกว่าเนส
เอาแล้วเติ้ลเอ้ยนี่ก็ง่วงทั้งวันเลย Hola mami Hola mami.
Bus, beats, bounce, bang.
Best band is band is style.
Hey,
it's down to the breaking house.
Hey,
it's hard as it's time to pray.
Hey,
it's down to the breaking
Hey,
yeah,
beats breaking house. Hey, breaking house, breaking house.
Hey, it's down to the breaking soul.
Hey,
Bus,
bounce, bang. Hey, what up, man, guys?
Yeah, thank you so much.
Yeah.
Breaking house. Yeah, thank you very much.